กรมบังคับคดี มิใช่เจ้าพนักงานบังคับคดีซึ่งเป็นคู่สัญญาซื้อขาย ทอดตลาดกับโจทก์ โจทก์จึงไม่มีอำนาจที่จะบังคับให้ปฏิบัติตามสัญญาซื้อขายทอดตลาดได้ คำขอบังคับท้ายคำฟ้องของโจทก์ จึงไม่อาจบังคับได้ตามกฎหมาย ศาลชอบที่จะพิพากษายกฟ้องโจทก์เสียได้ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งหกเก้าหนึ่งหนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ห้างหุ้นส่วนจำกัดหลวงบำรุงโจทก์กรมบังคับคดีจำเลย คดีนี้โจทก์ฟ้องขอให้พิพากษาให้จำเลยเพิกถอนคำสั่งริบเงินมัดจำลงวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และให้เจ้าพนักงานบังคับคดีพื้นที่เขตมีนบุรีผู้แทนจำเลย นำทรัพย์ออกขายใหม่ในคดีแพ่งหมายเลขแดงที่ เก้าเจ็ดหกสามทับสองพันห้าร้อยสี่สิบ ของศาลแพ่งระหว่าง พันตำรวจตรีประมุขกับพวกโจทก์บริษัท ยู พี เอส Construction Group จำกัดจำเลย และให้จำเลยปฏิบัติตามสัญญาซื้อขายทอดตลาด ส่งมอบที่ดิน และโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินจำนวนแปดแปลงโฉนดเลขที่ สี่สามศูนย์สามสอง ถึง สี่สามศูนย์สามเจ็ด ห้าเก้าหนึ่งเจ็ดห้า และ ห้าเก้าหนึ่งเจ็ดหก ตำบลลำปะทิว อำเภอลาดกระบัง แสนแสบ กรุงเทพมหานคร พร้อมสิ่งปลูกสร้างโครงการบ้านเดี่ยวสองชั้น จำนวน ห้าร้อยหกสิบ หลังให้แก่โจทก์ โดยโจทก์จะชำระราคาที่เหลือจำนวน หกสิบเจ็ดล้าน เจ็ดแสนแปดหมื่น บาทให้แก่จำเลย หากจำเลยไม่สามารถส่งมอบให้ครบถ้วนให้จำเลย ส่งมอบและโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินจำนวนแปดแปลงดังกล่าวให้แก่โจทก์ และรับชำระราคาเฉพาะค่าที่ดินจำนวน ยี่สิบแปดล้าน สามแสนหกหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท จำเลยให้การขอให้ยกฟ้อง ศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องค่าฤจาธรรมเนียมให้เป็นพับโจทก์อุทธรณ์ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนค่าฤจาธรรมเนียมชั้นอุทธรณ์ให้เป็นพับโจทก์ฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ตามคำฟ้องของโจทก์ มีคำขอบังคับให้ศาลพิพากษาให้จำเลยเพิกถอนคำสั่งริบเงินมัดจำลงวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ บสอง และเจ้าพนักงานบังคับคดีเขตพื้นเขตพื้นที่ มีนบุรี ผู้แทนจำเลยนำทรัพย์ออกขายใหม่ ในคดีแพ่งหมายเลขแดงที่ เก้าเจ็ดหกสามทับสองพันห้าร้อยสี่สิบ ของศาลแพ่งระหว่าง พันตำรวจตรีประมุขกับพวกโจทก์บริษัท ยู พี เอส Construction Group จำกัดจำเลย อันเป็นคำฟ้องที่เสนอเกี่ยวเนื่องกับการบังคับคดีตามคำพิพากษาของศาล ซึ่งเจ้าพนักงานบังคับคดีได้ดำเนินการไปตามหมายบังคับคดีของศาลนั้นในอันที่จะปฏิบัติการในอันที่จะปฏิบัติตามวิธีการที่บัญญัติไว้ในภาคสี่ แห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง เพื่อบังคับตามคำพิพากษาหรือคำสั่งอารวมทั้ง มีอำนาจดำเนินการใดๆที่เกี่ยวข้องกับการบังคับคดี ได้โดยให้ถือเสมือนเป็นเจ้าพนักงานศาล ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบแปด วรรคหนึ่งประกอบมาตราหนึ่งวงเล็บสิบสี่ แม้เจ้าพนักงานบังคับคดีนี้เป็นเจ้าพนักงานในสังกัดจำเลย แต่เมื่อจำเลยมิใช่ เจ้าพนักงานบังคับคดีตามหมายบังคับคดีของศาลจำเลย จึงไม่มีอำนาจเพิกถอนคำสั่งริบเงินมัดจำและให้นำทรัพย์นั้นออกขายใหม่ ของเจ้าพนักงานบังคับคดีที่ได้ดำเนินการไปตามหน้าที่ในการบังคับคดีตามหมายบังคับคดีของศาล และตามวิธีการที่บัญญัติไว้ในภาคสี่ แห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง ในฐานะเสมือนเจ้าพนักงานศาลได้ คำขอบังคับ คำตามท้ายฟ้องของโจทก์ในส่วนนี้ย่อมไม่อาจบังคับได้ และที่โจทก์ มีคำขอให้จำเลย ปฏิบัติตามสัญญาซื้อขายทอดตลาดส่งมอบที่ดินและโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินจำนวนแปดแปลงพร้อมสิ่งปลูกสร้าง โครงการบ้านเดี่ยวสองชั้นจำนวนห้าร้อยหกสิบหลังให้แก่โจทก์ โดยโจทก์จะชำระราคาที่เหลือจำนวน หกสิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น บาทให้แก่จำเลย หากจำเลยไม่สามารถส่งมอบให้ครบถ้วนให้จำเลยส่งมอบและโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินจำนวนแปดแปลงให้แก่โจทก์ และรับชำระราคาจำนวน ยี่สิบเจ็ดล้าน ยี่สิบแปดล้าน สามแสนหกหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทเห็นว่า จำเลย มิใช่เจ้าพนักงานบังคับคดีซึ่งเป็นคู่สัญญาซื้อขายทอดตลาดกับโจทก์โจทก์จึงไม่มีอำนาจ ที่จะบังคับให้จำเลยปฏิบัติตามสัญญาซื้อขายทอดตลาดได้ คำขอบังคับท้ายคำฟ้องของโจทก์จึงไม่อาจบังคับได้ตามกฎหมาย ศาลชอบที่จะพิพากษายกฟ้องโจทก์เสียได้ปัญหาข้อนี้ ปัญหานี้เป็นข้อกฎหมายอันเกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยของประชาชน ศาลฎีกายกขึ้นวินิจฉัยได้เองแม้นไม่มีคู่ความฝ่ายใดยกขึ้นอ้าง ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสองอนุห้า ประกอบมาตราสองร้อยสี่สิบหกและมาตราสองร้อยสี่สิบเจ็ด ที่ศาลล่างทั้งสองมีคำพิพากษายกฟ้องโจทก์นั้นศาลฎีกาเห็นพ้องด้วยในผลคดีไม่จำต้องวินิจฉัยฎีกาของโจทก์ ฎีกาของโจทก์ฟังไม่ขึ้นพิพากษายืน ค่าราชธรรมเนียมชั้นฎีกาให้เป็นพับ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตราหนึ่งในประมวลกฎหมายนี้ ถ้าข้อความมิได้แสดงให้เห็นเป็นอย่างอื่น อนุสิบสี่ เจ้าพนักงานบังคับคดีหมายความว่า เจ้าพนักงานในสังกัดกรมบังคับคดีหรือพนักงานอื่นผู้มีอำนาจตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายที่ใช้อยู่ ในอันที่จะปฏิบัติตามวิธีการที่บัญญัติไว้ในภาคสี่แห่งประมวลกฎหมายนี้ เพื่อคุ้มครองสิทธิของคู่ความในระหว่างการพิจารณาหรือเพื่อบังคับตามคำพิพากษาหรือคำสั่งและหมายความรวมถึง บุคคล ที่ได้รับมอบหมายจากเจ้าพนักงานบังคับคดีให้ปฏิบัติการแทน ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความแพ่งมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสอง คำพิพากษาหรือคำสั่ง ของศาลที่ชี้ขาดคดี ต้องตัดสินตามข้อหาในคำฟ้องทุกข้อ แต่ห้ามมิให้พิพากษาหรือทำคำสั่งให้สิ่งใดๆเกินไปกว่าหรือนอกจากที่ปรากฏในคำฟ้องเว้นแต่ อนุหนึ่ง ในคดีฟ้องเรียกอสังหาริมทรัพย์ให้พึงเข้าใจว่าเป็นประเภทเดียวกับฟ้องขอให้ขับไล่จำเลย ถ้าศาลพิพากษาให้โจทก์ชนะคดีเมื่อศาลเห็นสมควร ศาลจะมีคำสั่งให้ขับไล่จำเลยก็ได้คำสั่งเช่นว่านี้ ให้ใช้บังคับตลอดถึงวงญาติทั้งหลายและบริวารของจำเลยที่อยู่บนอสังหาริมทรัพย์นั้นซึ่งไม่สามารถแสดงอำนาจพิเศษให้ศาลเห็นได้ มาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสองอนุสอง ในคดีที่โจทก์ฟ้องเรียกทรัพย์ใดๆเป็นของตนทั้งหมดแต่พิจารณาได้ความว่าโจทก์ควรได้แต่ส่วนแบ่งเมื่อศาลเห็นสมควร ศาลจะพิพากษาให้โจทก์ได้รับแต่ส่วนแบ่งนั้นก็ได้มาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสองอนุสาม ในคดีที่โจทก์ฟ้องขอให้ชำระเงินพร้อมด้วยดอกเบี้ยจนถึงวันฟ้องเมื่อศาลเห็นสมควรศาลจะพิพากษาให้จำเลยชำระดอกเบี้ยจนถึงวันที่ได้ชำระเสร็จตามคำพิพากษาก็ได้ มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสอง อนุ สี่ ในคดีที่โจทก์ฟ้องเรียกค่าเช่าหรือค่าเสียหายอันต่อเนื่องคำนวณถึงวันฟ้องเมื่อศาลเห็นสมควร ศาลจะพิพากษาให้ชำระค่าเช่าและค่าเสียหายเช่นว่านี้จนถึงวันที่ได้ชำระเสร็จตามคำพิพากษาก็ได้ มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสอง อนุ ห้า ในคดีที่อาจยกข้อกฎหมายอันเกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยของประชาชนขึ้นอ้างได้นั้นเมื่อศาลเห็นสมควร ศาลจะยกข้อเหล่านั้นขึ้นวินิจฉัยแล้วพิพากษาคดีไปก็ได้มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสอง อนุ หก ในคดีที่โจทก์ฟ้องขอให้ชำระเงินพร้อมด้วยดอกเบี้ยซึ่งมิได้มีข้อตกลงกำหนดอัตราดอกเบี้ยกันไว้ เมื่อศาลเห็นสมควรโดยคำนึงถึงเหตุสมควรและความสุจริตในการสู้ความหรือการดำเนินคดี ศาลจะพิพากษาให้จำเลยชำระดอกเบี้ยในอัตราที่สูงขึ้นกว่าที่โจทก์มีสิทธิ์ได้รับตามกฎหมาย แต่ไม่เกินร้อยละสิบห้าต่อปีนับตั้งแต่วันฟ้องหรือวันอื่นหลังจากนั้นก็ได้ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา สองร้อยสี่สิบหก เว้นแต่ ที่ได้บัญญัติไว้ดังกล่าวมาข้างต้น บทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้ว่าด้วยการพิจารณาและการชี้ขาดตัดสินคดีในศาลชั้นต้นนั้น ให้ใช้บังคับแก่การพิจารณาและการชี้ขาดตัดสินคดีในชั้นอุทธรณ์ได้โดยอนุโลม ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา สองร้อยสี่สิบเจ็ด การฎีกาคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลอุทธรณ์ให้กระทำได้ เมื่อได้รับอนุญาตจากศาลฎีกา มาตรา สองร้อยสี่สิบเจ็ด วรรคสอง การขออนุญาตฎีกาให้ยื่นคำร้องพร้อมกับคำฟ้องฎีกาต่อศาลชั้นต้นที่มีคำพิพากษาหรือคำสั่งในคดีนั้น ภายในกำหนดหนึ่งเดือนนับแต่วันที่ได้อ่านคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลอุทธรณ์ แล้วให้ศาลชั้นต้นรีบส่งคำร้องพร้อมคำฟ้องฎีกาดังกล่าวไปยังศาลฎีกา และให้ศาลฎีกาพิจารณาวินิจฉัยคำร้องให้เสร็จสิ้นโดยเร็ว ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา สองร้อยเจ็ด สิบแปด เมื่อศาลได้ออกหมายบังคับคดี ตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีแล้ว ให้เจ้าพนักงานบังคับคดีมีอำนาจในฐานะเป็น เจ้าพนักงานศาลในการดำเนินการบังคับคดีให้เป็นไปตามที่ศาลได้กำหนดไว้ในหมายบังคับคดี และตามบทบัญญัติในลักษณะสองแห่งภาคนี้ทั้งนี้ จะเรียกให้เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาช่วยเหลือก็ได้ คำสั่งของเจ้าพนักงานบังคับคดีในการดำเนินการบังคับคดีต้องกล่าวหรือแสดงเหตุผลไว้ด้วยมาตราสองร้อยเจ็ดสิบแปดวรรคสอง ให้เจ้าพนักงานบังคับคดีมีอำนาจในฐานะเป็นผู้แทนของเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาในอันที่จะรับชำระหนี้หรือทรัพย์สินที่ลูกหนี้ตามคำพิพากษาหรือบุคคลภายนอกนำมาวางหรือออกใบรับให้ มาตราสองร้อยเจ็ดสิบแปดวรรคสาม เงินที่ลูกหนี้ตามคำพิพากษาหรือบุคคลภายนอกนำมาวางโดยมิได้เป็นผลมาจากการยึดหรืออายัด ให้นำมาชำระหนี้แก่เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาผู้ขอบังคับคดีเว้นแต่ ในกรณีที่มีเจ้าหนี้ผู้ขอเฉลี่ยตามมาตราสองร้อยตามมาตราสามร้อยยี่สิบหกอยู่ก่อนแล้วในขณะที่มีการวางเงินนั้น ก็ให้ถือว่าเป็นเงินที่ได้ยึดหรืออายัดไว้ตามบทบัญญัติในลักษณะสองแห่งภาคนี้ แต่ให้ได้รับยกเว้นค่าธรรมเนียมในการบังคับคดี มาตราสองร้อยเจ็ดสิบแปด วรรคสี่ ให้เจ้าพนักงานบังคับคดีทำบันทึกวิธีการบังคับคดีทั้งหลาย ที่ได้จัดทำไปและเก็บรักษาไว้ในที่ปลอดภัยแล้วรายงานศาลเป็นระยะระยะไป มาตราสองร้อยเจ็ดสิบแปดวรรคห้า ในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานบังคับคดีเจ้าพนักงานบังคับคดีจะมอบหมายให้บุคคลอื่นปฏิบัติการแทนก็ได้ ทั้งนี้ตามคุณสมบัติหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่กำหนดในกฎกระทรวง มาตราสองร้อยเจ็ดสิบแปดวรรคหก ให้หักค่าธรรมเนียมเจ้าพนักงานบังคับคดีตามตารางห้าท้ายประมวลกฎหมายนี้ เพื่อให้กรมบังคับคดีพิจารณาจ่ายเป็นค่าตอบแทนแก่ผู้ที่รับมอบหมายตามวรรคห้า โดยไม่ต้องนำส่งคลัง เป็นรายได้แผ่นดินทั้งนี้ ตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกำหนดโดยได้รับความเห็นชอบจากกระทรวงการคลัง